ผมกับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอื้อยอ้ายสุผู้สุคนครับมื้อนี้ พอกับบ่าวบาสนะครับรถไถอินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเป็น ลอตเตอรี่นะครับสยามอีพีเมน <coughs> สยามอีพีเมนนะครับผมนำเข้าใหม่ๆสดๆร้อนๆครับมื้อนี้เพิ่ง มาจากโรงงานครับทีมงานทาง นะครับสร้างเพิ่นกำลัง นะครับประกอบนะครับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่ต้อง ถอดนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเอามาใส่ในการขนส่งนะครับตัวนี้เป็นมาในรถ กระบะครับกับโรตารี่สี่ตัว นะครับ โรตารี่สี่ตัวสี่ตัวก็จะมี ขนาดเมตร ความกว้างเมตรแปดสิบห้าเซนอยู่สามตัวครับ แล้วก็จะมีขนาดเมตรเก้าสิบห้าเซนอยู่หนึ่งตัวนะครับ นี่ส่วนของสยามอีพีเมนครับ สดๆหอนๆใหม่ๆนะครับ พี่น้อง นี่ ครับสดๆหอนๆใหม่ๆเลยนะครับ ซอยกันนะครับคน ของ ตัวนี้ครับ เป็นตึง นำเขานะครับสั่งมาจากโรงงานนะครับสดๆร้อนๆนะครับผม จะดีใหม่ๆนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ไปปั้นให้ปั้นหน้าก็ นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่งได้เลยครับบอบัสรถไถอินดี้ครับ ก็ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูสลัก ใส่สองตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะ ใส่เป็นหูใหญ่สลักใหญ่นะครับหูล่างจะเป็นสลักเบอร์หน่อย นะครับ รองรับ นะครับรถแทรกเตอร์ สลัก Cat วัน Cat ทูนะครับ ประมาณ นี้ ใหญ่ๆนะครับ สดๆร้อนๆนะครับสีสันสวยสดงดงามครับสีเขียวๆ พี่น้องนะครับหลายๆ ท่านหลายๆคนก็เอาไปใส่นะครับพี่น้องก็ใส่ดีอยู่ได้เขาว่านะครับหลายๆคน แจ้งมานะครับราคาก็ พอฟังนำนะครับ เมื่อวานบอบาทไปส่งรถนะครับไปส่งรถไถ หาสิบแรงนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยพลาดแฮง นะครับบ่แม่นหลงบ่แม่นหยังไดพี่น้องโทรศัพท์มีปัญหา <laughs> นะครับตอนนั้นเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ประกอบกันนะครับ เด็ดข้าวเดียวครับประกอบฟ้า นะครับใส่ เรียบร้อยนะครับ สี่ตัว สี่ตัวกะ สี่ตัวมาลงเพิ่นมาลงให้แต่เช้าเลยครับ โอ้มาทานแห้งนะครับจวดจาดดีๆครับพี่น้อง เป็นโรตารี่ตัวนี้เป็นโรตารี่แบบแบบแบบโซ่นะครับ นะครับแบบโซ่โซ่อยู่ด้านข้างนะครับ ใส่น้ำมันเกียร์ อ่าหนึ่งสี่ศูนย์นะครับมีจำนวนมีมีจำมีมีมี ระบุให้พร้อมนะครับว่าใส่จักลิตรจักลิตรนะครับ รับประกันหกเดือนนะครับหรือห้าร้อยชั่วโมงนะครับ วูนะครับมาทานเอง นะครับ มีหมายเลขมี serial number พร้อมนะครับ อุปกรณ์ของดีมาตรฐานครับพี่น้อง อืมนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้สำหรับแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบถึงห้าสิบสองแรงม้า ประมาณนี้ เอาครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่สนใจสนใจนะครับอยากทราบราคาก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งบ่าวบาสรถไถอินดี้ครับ คลิปนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับคลิปนี้บ่าวบาสรถไถอินดี้ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ